But she's carefully, 'cause I am capable of anything, of anything, and everything. Make you my Aphrodite, make you my one and only. But don't make me your enemy, your enemy, your enemy. On, she's a beast. I call her karma. She is so hot, oh, like Jeffrey Dahmer. Be careful, try not to lean her on. Short hearts on steroid, cause her love so strong. Everything left, shit is so bad, round and I don't care. She ride me like a roller coaster, turn the bed into a thing. Love is like a drug, I was trying to eat and quit it, but the mama's so dope and mess around, it got addicted.
คุณเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เหรอเพิ่งเลิกกับแฟนเหรอ
อ่าใช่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 
เพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งอกหักมา
เฮ้ย ใครอะพี่โอ
เพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งอกหักมา
แล้วที่คุณเลิกกับแฟนนี่คุณบอกเลิกเขาหรือเขาเลิกกับคุณครับ
ดูสภาพผมตอนเนี้ย ก็ เดาเองแล้วกันนะครับ
เขาทิ้งคุณครับ
โดนเขาทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่าถ้าเกิดผมมียานเป็นของตัวเองเนี่ย ผมจะได้พาคนที่ผมชอบ ไปดินเนอร์ครับผม
โอ้ยโรแมนติก
KaoJirayu วันนี้ทำไมถึงเป็นจานบินฮะ
ตอนแรกผมก็ ว่าจะเป็นหน้ากากกระสวย เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันดูล่อแหลมไปนิดนึงไอ้ก้าว
อ่า
งั้นเอากลมๆแทนอ่าเป็นจานบินอะไรเงี้ยจาน
อ่า แหลมแหลมไม่ได้ไปกลมๆแทนนะครับผมอ่า
อ่าใช่ครับอ่า ก็ตอนนี้มีสองโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์หนึ่งชื่อวง
อืม
Bad Babu นะครับอันนี้ผมไม่ได้ร้องเพลงเป็นเป็นมือกีตาร์ครับ
ครับ อ่า
เป็นฮิปฮอปเป็นเพลงร็อกอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยคุณฮิปฮอปคุณแรปได้เหรอ
ใช่ ก็เป็นเพื่อนแรปครับแล้วผมเป็นอ่าเป็นมือกีตาร์ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับผมผมเชื่อว่าคงไม่เคยมีใครเห็นผมแรปอะไรอย่างงี้นะ
แล้วเราแรปได้ป่ะ ไม่มีครับไม่มีใครเห็น
อ่าใช่ใช่อันนี้เป็นที่แรกเลยก็อีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นเป็นเพลงของผมที่ผมร้องอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
กับเพื่อนๆชื่อวงแม่ยายยิ้มนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูผมอยู่แล้วก็ติดตามผมอยู่นะครับไม่ว่าจะใครก็ตามอะไรเงี้ยมีความหมายกับผมมากๆนะครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะ ร้องเพลงต่อไปแสดงต่อไปอะไรก็ตามแต่เนี่ยมัน จะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้ามันไม่สามารถสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ